โอ้ ดูกินตอนร้อนๆเลยนี่ อืม สุดยอดมาก ดูชีสเยิ้มๆ แต่งหน้าตากันค่ะ แม่ใส่มะเขือเทศไปนะ โรยหน้าปูอัดใส่ลงไปเลยค่ะ สวัสดีแม่เอาบองปุ่นตีซิมนะคะปลูกเองปรุงเองวันนี้แม่ก็คือจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูพิซซ่ากระทะใช้วัตถุดิบแค่สองอย่าง ตกแต่งหน้าตาได้ตามชอบเลยนะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำกัน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจปลูกเองปรุงเองอะคว้าโพนิกกับแมนไปดูรูปภาพเก็บตกสวยๆจากคลิปกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ มาทำแป้งพิซซ่ากันค่ะแม่ใส่แป้งลงไปเนาะ วันนี้เราจะใช้วัตถุดิบแค่สองอย่าง จากนั้นก็คือจะเป็นเนี่ยค่ะโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ใส่ไปเลย สำหรับสูตรเนี้ยแม่ได้สูตรจากช่อง YouTube ฝั่งเมืองนอกมาอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามว่าเอ๊ะใส่โยเกิร์ตอย่างอื่นได้ไหมลองดูนะอ่ะแม่จะคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เห็นไหมว่าติดทัพพีขแมรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาละเลงมือละ อ่ะ โรยแป้งลงไปเนาะกันไม่ให้เขาติดนั่นเอง อ่ะ ใส่ลงไปเลย จะไปนวดในเขียงต่อ มานวดต่อในเขียงแล้วก็ นี่ค่ะ ตัดแบ่งแป้งออกเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ ได้มาแบบนี้เสร็จแล้ว ได้เป็นสองก้อนแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปคลึงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาคลึงแป้งกันเลยค่ะ แม่ใส่แป้งโรยลงไปก่อนเนาะ จะได้ไม่ติดนั่นเอง จากนั้นก็คือ จะมาใส่แป้งลงไปเลยค่ะ อย่าลืมโรยแป้งอีกทีหนึ่งเนาะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาคลึงกันค่ะ เอ๊ะ รู้สึกว่า เขียงแม่จะเล็กนะเนี่ย มารอดูกันเนาะว่าอ่าแม่จะต้องเปลี่ยนเขียงไหมเพื่อนๆ อ่า ย้ายมาที่เขียงใหญ่กัน มาคลึงเขาต่อค่ะ ใช้วิธีกะเอาเนาะว่า กระทะของเราใหญ่แค่ไหน เอาแค่นี้ ดูกันนะแม่จะใช้วิธีกะเอาค่ะ นี่ เอากระทะมาวางกดไปนิดหนึ่ง จากนั้นเราจะมาตัดเลยค่ะ มาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ คุณแม่ใส่น้ำมันลงไปเนาะประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะอ่ะ ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วคุณแม่จะมาใส่แป้งลงไปเลยค่ะ อาจจะต้องมีการช่วยจัดเขานิดนึง ช่วยจัดเขาไปนิดหนึ่งเนาะให้เขาเป็นแบบทรงกลมๆอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวมารอดูกันค่ะ มาดูกันค่ะเอาแค่นี้พอเนาะนี่ อ่ะแม่กลับด้าน นี่ เราก็จะปิดไฟไปนะเราจะไปตกแต่งหน้าตาเขากันเลยค่ะ อ่ะเอาแค่นี้ไปกันเลย นี่เลยค่ะสวยงามมากดู น้ำมะเขือเทศที่แม่เตรียมไว้เนาะอ่าตักใส่ไปเลยค่ะ อ่าตักใส่ไปเลยแล้วก็ปาดไปให้ทั่วเลยค่ะ <laughs> กระเด็นกระดอน เสร็จแล้วมาตกแต่งหน้าตากันค่ะแม่ใส่มะเขือเทศไปนะ อ่ะเอาวันนี้เป็นหน้าปูอัดเนาะแม่ใส่นี่ค่ะจะเป็นอันนี้จะเป็นพริกที่แม่ปลูกนะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วก็เอาแช่แข็งไว้ ใส่ไปเลยตกแต่งหน้าตาเอาตามชอบได้เลยค่ะ อ่าวันนี้เราจะมีอันหน้าปูอัดด้วยนะ แม่มาโรยหน้าปูอัดใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะมาโรยด้วยมอสซาเรลล่าชีส อย่างมอสซาเรลล่าชีสอ่ะเขาจะทำให้อ่าพิซซ่าน่ะยืดเนาะเพื่อนๆนี่ แล้วมาใส่พิซซ่าของเราลงไปเลย นี่ค่ะ รอบนี้ หมุนนิดนึง หมุนนิดนึง รอบนี้เราต้องการให้ชีสละลายเนาะเพื่อนๆแม่ก็คือจะมาปิดฝาไปเลย แล้วก็จะทิ้งไว้สักประมาณสามนาที แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเอาเขาออกเลยค่ะ ตอนนี้ชีสละลายแล้ว ว้าว น่ากินมาก ดูด้านล่างไหม้หรือยัง แม่เปิดด้านล่างให้เพื่อนๆดู อืม กำลังดีเลย ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตัดให้เพื่อนๆดูกัน มาแล้วค่ะ อืม <laughs> น่ากินมาก มากันค่ะ แม่จะมาตัดแล้วนะ อืม อ่า หมุนนิดนึง ชิ้นจะไม่ใหญ่มาก เราก็จะตัดแค่สี่ โอ้ ดู กินตอนร้อนๆเลยนี่ อืม สุดยอดมาก ดูชีสเยิ้มๆ มาชิมกันค่ะ เขาจะแนะนำให้กินตอนที่ยังร้อนๆอยู่เนาะ ก็จะมี texture นี่ ดู นี่ค่ะ ดูด้านล่างของเขา แม่ชอบเอาแบบสุกๆ หรือว่ากรอบๆไปเลยนะ อ่ะ มาชิมให้หมดเลยค่ะ ต้องกินร้อนๆเนาะเพื่อนๆ อืม พิซซ่าสูตรกระทะวัตถุดิบแค่สองอย่าง ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่แบบชอบหน้ากรอบๆเนาะ เอาไปเข้าเตาอบนะ ลองไปทำตามกันดู แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันกับแม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ บาย